ตอนนี้เรากำลังทำการ ตั้งกล้องนะครับ ส่องเนื้อพระ หลวงปู่ศุขนะพี่เนาะ หลวงปู่ศุข
อืม
หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ เออองค์นี้พี่รู้ปีไหม
ไม่รู้
พระพ่อให้มาใช่ไหมพี่
อืมเดี๋ยว ฉีดไป
ชิดไปหน่อยหนึ่ง เออมาแล้วเนื้อสองเนื้อ อ๋อนะครับ <laughs> อันนั้นไอ้นี่อ่ะใกล้ไปหน่อยไกลใกล้ไป อ๋อนี่เนื้อหาเนื้อหามวลสาร จะเป็นประมาณนี้ อืม หมุน อ๋อหมุนขยายออกขยายเข้าโอ้โหอืม โอ้ออกไกลก็ไม่ได้ ไกลเบอร์อ่ะ
อืมพันเอกอะ
อืม อืมได้ประมาณนี้ องค์จริงองค์เล็กนิดเดียว สองจริง อืม งดงามมากนะครับ แบบองค์เล็กติ้วเดียวครับ ปิดตา
เหมาะกับการส่องพวกเนี้ยสมเด็จ
หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า
อ่ะนี่เอา
อืมมีไฟฉายให้พร้อมโอ้โหชัดแจ่ม ชัดแจ่มจันทร์ ถ่ายรูปก่อน ครับ ถ่ายรูปก่อนครับโอ้สวยงาม นี่ชัดดิ สองสมเด็จเลยเหรอโอ้ย
อืม มันจะได้เคลียร์
เห็นเปียกเดี๋ยวดูข้างใต้ก่อน โอ้ เนื้อหาน่าสนใจ
อืม
อือ
ใช่ไหมอย่างนี้มันจะได้
โอ้ย อันนี้แคลไซต์มาเลยเนี่ย เนี่ยแคลไซต์มาเลยเนี่ย อืมต้องอย่างนี้แหละต้องใช้กล้องอย่างนี้แหละส่อง ถึงจะเข้าท่า
ดูสมเด็จมันต้องใช้กล้องพันเอ็ก
อืม มันจะแบบเห็นเลย
ไม่ต้องมานั่งเถียง
เห็นทุกรูขุมขน นี่ นี่ อันนี้แค่พันเอ็กก็โอ้โหเหลือเฟือแล้วนะ
นี่มีพันหกร้อยเอ็กอะ
พันหกร้อยนี่ก็โอ้โหดูดิ
แบบเป็นสามมิติด้วย
อืม
แบบ
แล้วพิมพ์
พอดูในกล้องแล้วพระตั้งขึ้นมาแล้วหมุนรอบตัวเองได้อะ
พิมพ์นี่ก็พิมพ์นี่ก็ใช่นะเนี่ย ใช่ป่ะพี่
ก็ลองดู
เนี่ยพิมพ์ใช่นะ
ใช่เปล่า
ใช่สิ
ใช่หรือไม่ใช่
ใช่
แม่นพิมพ์เหรอ
อืม
แม่นพิมพ์จริงเปล่า
จริงสิ ไม่ไม่ไม่ได้รู้ทุกพิมพ์ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเยอะ <laughs> นี่ฮะเจอจนได้
แม่นพิมพ์จริงต้องเจอชุดนี้
เจอของจริงจนได้ ว่าแล้ว อืม อืม ศึกษา ศึกษาก่อนสะสม นี่ถือว่าเนื้อสวยนะเนี่ย เนื้อจัดนะเนี่ยเนื้อจัดทุกองค์นะเนี่ย
พิมพ์ใหญ่มาเลยด้วยอันนี้
อืม อันนี้มาเป็นแผงๆนี้เลยหรือพี่เอามาเอามาเก็บ เอามาทำ
เขามาเป็นแผงๆอย่างนี้เลย
เออ
เจ้าของก็ทำออกมาให้
อืม เออเข้าท่าเพลินเลยอะพี่สวย คราบผุคราบอะไรยังแบบ ยังพร้อมอยู่เลยอะพี่เคยเอามาส่องในกล้องพันเน็กยัง
อย่างอันนี้โอ้โหอันนี้อารมณ์ไม่ได้
เออทำไม มา ต้องต้องต้องแงะออกมาเนาะ
เออ โอ้ยที่มีอยู่ก็ดูไว้หมดแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปแงะมาอันนี้เก็บไว้กี่องค์วะ
อืม
คิดว่ากรอบนี้ไม่กี่องค์
เนี่ยเหรอ
อืม
ก็ประมาณร้อยอ่ะ
เก้าสิบเก้าองค์
เนี่ยนะโอ้เลขสวยซะด้วยพอดีเลยเหรอ
เออทำได้ไงวะ
เฮ้ย มันก็เรียงเป็นเท่าเท่ากันด้วยนะ แปลก มันไปไปลงเก้าสิบเก้าได้ไงอ่ะ
เออ เออ สิบเอ็ดคูณเก้า
<laughs>
ใช่ป่ะ
เออใช่ สิบเอ็ด
นับนับแนวนอนดีกี่ชั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดไง
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านับแนวตั้ง อ่าสิบเอ็ดแล้วนับแนวตั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เออ
เออ พอดีเป๊ะ
เก้าสิบเอ็ด
แล้วต้องให้ได้เก้าสิบเก้าด้วยนะ
เออ
เออ
เก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า
พระสมเด็จเก้าสิบเก้าองค์ สวยงาม
เจ้าของเขาก็ช่างช่างทำอ่ะ
อืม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  ดูแล้วสวยดีพี่สบายตา ครับ จบคลิปไปก่อนนะครับวันนี้สำหรับพาเข้ามาชมพระสวยๆอ่า พอดีเอาคลิปหกนาที ไม่ได้ส่อง เดี๋ยว ชุด อ่าท้าวเวสสุวรรณนั้นไม่ได้ส่อง ชุดเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ หลวงปู่หมุนน่ะ
<laughs> เออลูกหมุนสวย